นะครับหมายเลข7เจ้าแบงค์เจ้าแบงค์ธนวัฒน์จ่ายบอลเจ้าหนึ่งตีบอลไปตีบอลมาครับตอนนี้เป้าหมายอยู่ที่ทางด้านไตเติ้ลต้องหาช่องให้ดีที่สุดเพื่อต้องการที่จะให้เกิดช่องแล้วก็มีการยิงประตูได้เจ้าหนึ่งลูกนี้ไหลบอลกลับมาบางเลือกจ่ายบอลกลับมาใหม่เจ้าหนึ่งขวาย้ายบอลกลับมาโดนตัดอีกแล้วล็อกไม่ผ่านครับลูกนี้ดูที่บอลนะครับเอาละครับ โอ้โหครับเจ้าเกมต้องสั่งแล้วนะออสตินครับ 2-1 ไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้ครับอีก10 นาทีอีก10 นาทีไปแล้วจังหวะนี้ไปโอ้ย ไม่ผ่านนะครับไตเติ้ลพยายามจะไปบีบช่วยเพื่อนนะครับ โอ้โหแต่ตอนนี้นะฮะสกอร์ 2-1 นะครับในคู่ที่ 2 แล้วก็วันนี้มีทั้งหมด 4 คู่แล้วก็จบจากคู่นี้ก็จะเป็นการจับฉลากประกบคู่นะครับแล้วก็ซัดเรื่องนี้เฮ้ จบครับนะครับ รอบ 16 ทีมครับที่ 1 วางครับจะมีการไลฟ์สดแน่นอนนะครับบางทีมไม่ได้มานะครับเราจะไลฟ์สดให้ท่านได้ดูครับการจับฉลากนั้นโอ้ครับเพื่อนกันบอลเป็นที่ 1 ด้วยแล้วก็ได้ข่าวว่า TNK เป็นอันดับที่ 2 มีโอกาสเจอกันแน่นอนนะครับเพราะว่าคนละสายด้วยนะครับไหลบอลกลับมาลูกนี้ยกกลับไปยาวๆไปแล้วครับ ขอโทษขอโพยเพื่อนด้วยนะฮะ2-1ฟาวล์ 4แล้วนะครับเอาละครับฟาวล์ 4 ครั้งแล้วนะครับ จะทำเช่นไรครับ เจ้าแบงค์ครับธนวัฒน์ลูกนี้เล่นโซนนี้19จับบอลได้เจ้าหนึ่งระด้านขวาช้าไปอีกแล้วนะครับไร่ส้มไร่ส้มโดนบีบจังหวะนี้ยังคงได้คิกอินเข้ามาเอาละครับ19ไหลบอลกลับมาที่ทางเจ้าแบงค์เจ้าแบงค์ทำยังไงแบงค์จับบอลได้บอกว่าขึ้นไปยกกลับมายาวๆโอ้โหครับ บ้านของวัดของเวลานอกครับน้องปุ๊กป้อนนะครับ โอ้โหครับคู่นี้ครับสู้กันน่าจะถึงที่กาแหละครับทางด้านทีมงานของไร่ส้มบอกว่าขอแค่ตีเสมอก่อนครับไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้นะครับแค่ยิงเขาไม่ได้เท่านั้นนะครับ เอาละครับเชิญนักกีฬานะฮะคู่ต่อไปก็เตรียมตัวเลยนะฮะน้องพอสเตอร์นะฮะย้ำนะเจอกันทางด้านจากรุ่นบัดดี้พีซีแล้วก็ ทีมอะไรเอ่ย พีซีแล้วก็นักดื่มเจ้าคุณนะฮะ เชิญไล่ส้มครับได้เวลานอกแล้วนะฮะหมดเวลานอกแล้วนะฮะ เอาละครับชมเกมในสนามกันต่อครับ จะทำเช่นไรเหลือ7 นาทีแบบนี้ครับทีมงานผู้หลักผู้ใหญ่ครับไล่ส้มช่วยกันทำทีมช่วยกันเชียร์จะทำเช่นไรจังหวะนี้หรือมาที่ตัวตัวไปแล้วก็ โอ้โหน้องกุ๊กต้นเล่นแบบนี้นะถือว่าไร่ส้มก็เหนื่อยแต่ว่าวันนี้ถ้าย้อนไป 3-4 ลูกไร่ส้มยิงได้นั้นก็จบเหมือนกันนะครับจะเวฟเอาละครับจะตีบอลยังไงครับไหลบอลมาเอาอภิสิทธิ์ไปอีกแล้วเริ่มมาได้ไม่ผ่านไหลไปเรื่อยๆตีบอลกลับมาที่เจ้าแชมป์แชมป์มาที่บังเล็กบังลีจับบอลได้ช้านะครับเก็บเวลาเหลือ6 นาที6 นาที 6 นาทีจ่ายบอลกลับมาไม่เก็บจับบอลได้จังหวะนี้ยังไงไหลบอลกลับมาลูกนี้ไม่ผ่านนะครับ เป็นลูกคิกอินเข้ามานะครับ เจ้าแบงค์สุภกิจยกยาวๆขึ้นมาเจ้าแก๊ปตัดให้ได้ครับไล่ส้มโอ้โหพยายามจะตัดให้ได้แต่ว่ามันก็เป็นลูกออกไปนะครับทำให้เสียลูกคิกอินเข้ามานะครับ6 นาทีเหลือไม่ถึงแล้วอัดฉีด 1,000 บาทจากคณะเสียต้นจะได้หรือเปล่าวันนี้เสมอก่อนค่อยไปลุ้นจุดโทษโอ้โหเจ้าแก๊ปพลิกจังหวะนี้ลูกเก่งเลยแปรแล้วก็เซฟได้จังหวะนี้ยังไม่ได้ครับแล้วก็บอลออกไป ใครจะอยู่ใครจะไปในสายนี้ครับแต่น้องผู้ชนะเข้ารอบไปที่หนึ่งในสายเลยตามด้วยอินซีทองแล้วก็ไหลบอลกลับมาด้วยอภิสิทธิ์เริ่มจับบอลจะเจอทำยังไงก็ได้ครับบอลเนี่ยมาจับบอลกับมาได้มาจะจบเจ้าแก๊ปจับบอลได้ตีมาแล้วก็ไปไม่ผ่านก็ได้เดินโต้โอ้โหครับเพลแล้วก็ฟาวครับเอาแล้วครับฟาว5แล้วนะครับ โอ้โหครับ ฟาวรวมครั้งที่5นะครับโอ้ถ้าฟาวอีกได้จุดโทษจุดที่2นะฮะชาวไร่ส้มนะครับโอ้โหครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ โอ้โหครับเจ้าเกมครับฟาว5 ครั้งแล้วนะครับ โอ้โหครับน้องบุฟฟ่อนฟาวไม่ได้นะครับถ้าฟาวนั้นเสียจุดโทษให้กับไร่ส้มเลยเอาละครับสนุกครับก็นี้ไหลบอลกลับมาระวังระวัง5 ครั้งนั้นมันอันตรายต้องแยกบอลให้ได้ตีบอลกลับมาใหม่จังหวะนี้ไร่ส้มฟาว2และทีมงานของน้องบุฟฟ่อนฟาว5ไหลบอลกลับมาแก๊ปสรวุฒิตีบอลกลับมาเจ้าแชมป์แชมป์จับบอลได้จังหวะนี้ครับตีบอลกลับมาเสืบจับบอลได้จังหวะนี้ยังไงไหลมาเจ้าแชมป์แชมป์ตีบอลกลับมาที่หมายเลข6แก๊ปสรวุฒิจับลูกนี้ไม่ผ่านครับแนนตี้ ยังคงยืนในตำแหน่งที่ดีสำหรับแนนตี้ครับตรงนี้ครับ โอ้ตอนนี้แฟนบอลเริ่มขยับเข้ามาที่สนามนะครับเพื่อที่จะลุ้นในคู่ที่3แล้วก็คู่ที่4ด้วยนะครับลูกนี้โยนกลับมายาวๆได้หรือเปล่าแล้วก็เริ่มเลยในเขตระวังเรียกไม่ได้จะไปแล้วตอนนี้ไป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 แล้วไปแล้ว มาเลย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 เฮ้ยเรียกโอ้ยเข้าข้างนะครับโอ้ ครับไม่จ่ายยัดเข้ามานะครับจังหวะนี้ก็มันไม่มีตัวเลือกเยอะครับตอนนี้อีก4 นาทีกับการฟาวล์5 ครั้งครับอีก4 นาทีกับการฟาวล์5 ครั้งจะได้ฟาวล์หรือเปล่าหรือบ้านของวัดจะยิงเพิ่มมาแล้วลูกนี้แล้วก็ไม่ได้ครับเป็นลูกที่บอลจ่ายบอลเข้ามาตรงนี้ต้องให้ดีให้ดีไปไปโอ้โห ไม่นิ่งครับไล่ส้มครับแดนหน้าต้องนิ่งกว่านี้ด้วยนะครับโอ้โหครับ โอ้เหลือการแข่งขันอีกไม่ถึง4 นาทีแล้วนะครับต้องเปลี่ยนทางด้านหมายเลข99เจ้าแบงค์สุภกิจลงมาเปลี่ยนทุกวันนั้นแข่ง2นัดติดๆก็มีโรยไปบ้างนะครับนัดแรกนั้นปีนปาร์กว่านี้แต่วันนี้เจอไล่ส้มนั้นดูครับไล่ส้มตัดได้แล้วไล่ส้มต้องตัดให้ไวครับมาเอามีโอกาสกินตัวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งโอ้โหดูท่าวิ่งมันครับโอ้จังหวะนี้ครับหน้าตั้งเลยชิบหายแต่ว่าไม่ได้บอลเอาละครับไล่ส้มบอกว่าช่างต้นรออัดฉีดอยู่เสียต้นรออัดฉีดอยู่มึงทำไม่ดีเอาละครับมีบอลแล้ว3 นาทีสุดท้ายไล่ส้มบอกคุณเสมอก่อนวันนี้ค่อยว่ากันในเกมอ่ะกูยิงจุดโทษชัดใจจังหวะนี้ไม่ได้มาแล้ว19ระวังเฮ้ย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  อะไรของมึงก็ลูกนี้ไม่เข้าก็มาแล้วดอกกระดกไปแล้วก็แอตตี้ ลูกนี้พี่เคก็ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยตัวดีตัวอะไรตัวได้ยังไงโอ้ยฉลับออกไปก็จังหวะนี้โอ้โหครับไต่เต้นบอกกูลงเองเดี๋ยวกูยิงให้ดูหลุดไปแบบนี้มันต้องเข้าแล้วไต่เต้นมึงเอาหน่อยหมายเลข10มาแล้วเอาแล้วครับปีบนแล้วเพชรบนแล้วมาแล้วมาแล้วจังหวะนี้ก็ไปแล้วก็แซงยอมเสี่ยงยอมเสี่ยงไปเลยบี้ไปเลยจังหวะนี้ท้ายเกมไหลเข้ามา2 นาทีเฮ้ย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  ไม่ได้แล้วไร่ส้มวันนี้สู้เลยเต็มที่แล้วอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดครับบอลแบบนี้ฟาวล์แม่ง5 ครั้งครับยังไม่ได้ประตูแล้วก็ไปยันหลังเขาอย่างนี้ฟาวล์ชัดเจนครับไปหนุนนะครับแต่ไตเติ้ลต้องรีบลงมานะครับบอลมันตามอย่างน้อยมีฟาวล์อยู่5ทีมงานของ ฟุตบอลฟาวล์อยู่3มันแล้วครับแบบนี้ครับถ้าได้ฟาวล์สนุกครับมาลูกนี้ได้บอลโอ้ยังสวยแล้วก็ไตเติ้ลโอ้โหลูกนี้ไม่เขาเรียกว่าไม่ใจเย็นนะครับใจร้อนไปนิดนึงมาเรียกโอ้โห เอาละครับเหลือไม่ถึง2 นาทีแล้วไหลบอลจะมาที่ป๋าหนึ่งป๋าหนึ่งช้าไม่ได้คืนหลบลูกนี้ไปได้เปรียบแล้วก็ เลิกเลยแน่นอนครับผู้สินย้อนทันทีครับจังหวะนี้ประตูกับพวยน้องนะครับเป็นการฟาวย้อนหลังนะครับ ฟาว4 ครั้งครับ4-5ครับไล่ส้มฟาว4ทางด้านทีมงานของน้องฟอดฟาว5ไล่ส้มต้องการได้ประตูแล้วก็ได้ฟาวในลูกนี้1 นาทีสุดท้าย1 นาทีสุดท้ายไตเต้ไตเต้ไป ช้าครับลูกนี้โอ้ครับระวังลงทั้งคู่ครับพี่กับน้องแล้วก็ตรงนี้ผู้ตัดสินหยุดเกมเลยนะครับหยุดเกมไว้ก่อนนะครับหยุดเวลาให้นะครับ โอเคครับ ดูเจ้าไตเติ้ลด้วยนะครับไตเติ้ลนั้นก็ถือว่าไปปั๊มเขานะครับเขาก็ปั๊มเหมือนกันนะครับไม่ได้มีฟาวล์นะครับผู้ตัดสินหยุดเวลาไว้แล้วนะครับไม่เป็นไรครับปะทะทั้งคู่ครับ เจ้าไตเติ้ลก็เข้ามาน้องก็เข้ามานะครับ เอาละครับจะเปลี่ยนใครครับไตเติ้ลเจ็บก็ต้องมีตัวสำรองไว้เพื่อที่จะไปแก้แผลนะครับ นี่ครับไตเติ้ลไปขอโทษน้องนะครับน้องก็บอกไม่ได้ฟาวล์อะไรหรอกครับเป็นการปะทะกันเองนะครับสุดยอดครับไตเติ้ลนะครับ